นาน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  บอกว่าอย่าตกอย่าตก ขาวผาบเลย บอกไว้ก็บ่ฟังฝนก็ได้ บอกว่าอย่าฟ้าวตกให้หว่านข้าวก่อน บัดนี้สิได้หว่านกล้าละเด้บัดทีนี้ บ่ได้หว่านข้าวก็สิหว่านกล้าละเด้อ ขาวพาบพาบเลย อีกาเอ้ย หากินหยังน้อ ซูมให้เบิ่งอีกา บินมาไวไว คักแน่คักแน่ ฝนตกคืนเดียว ว่าสิได้หว่านแห้งแล้วแห้งแล้ว เป่งน้ำออกแห้งแล้ว นับมื้อสิได้หว่านแล้ว ก็ยังตกมาอีก คุณฝนน้อคุณฝน ถึงเวลาแล้ว แห้งบ่น้ำก็สิได้เฮ็ดนั่นตั่วบัดทีนี้ หว่านกล้าเอาเด้อบัดทีนี้ หว่านกล้าเบิดทุ่งนี่ล่ะ เพิ่นว่าหว่านน้ำ ก็สิได้หว่านน้ำเอา เฮ็ดจั่งใดได้ล่ะ เราเกิดเป็นชาวนาเนาะ ทำได้ทุกอย่างชาวนา คอยดูคอยดูผลงานต่อไป ถ้าแม่นแต่สมัยพ่อสมัยแม่ กำลังดำดีดีนี่ล่ะพี่น้องกำลังดำ ถ้ามีกล้า ก็ดำกำลังม่วน ตอนนี้ เฮ็ดบ่ไหวจ้าเฮ็ดบ่ไหวดอกดำนาก้มบ่ได้ ต้องหว่านตมแล้ว ขอบคุณที่รับชมนะคะ